เรนเรก็แอบปล่อยเพื่อนๆทุกคน โนบิตะเข้าต่อสู้กับราชาปีศาจจนท้ายที่สุดก็ใช้กระบองวิเศษยืดตัวแทงราชาปีศาจจนติดเพดานถ้ำ เมื่อราชาปีศาจตาย เวทมนต์ก็จางหายไป และนางปีศาจก็ตกลงไปในลาวา ขณะที่ภูเขาไฟเริ่มสั่นสะเทือน ทุกคนรีบวิ่งหนีออกจากที่นี่ จนกระทั่งนึกขึ้นได้ว่าใช้ประตูไปไหนก็ได้นี่นา ประตูพาทุกคนออกมายังดินแดนใกล้เคียงขณะดูภูเขาไฟระเบิด โนบิตะปกปิดตัวตนเดิมของเขาในขณะที่เพื่อนๆอำลาพระถังซัมจั๋งที่มุ่งหน้าไปยังการเดินทางต่อไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน โนบิตะสงสัยว่าแม่ของเขาจะกลับมาเป็นปกติไหมนะ โล่งใจเมื่อแม่ไม่มีเขา เพื่อนๆยิ้มให้โนบิตะและโนบิตะโอบกอดแม่ ทุกๆคนก็กลับบ้านกันอย่างมีความสุข